ยินดีต้อนรับสู่ Mind and Timeline Anime ข้ามเวลาอ่านใจ พื้นที่ของคนรักอนิเมะที่ชอบตั้งคำถาม และพร้อมจะดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของประวัติศาสตร์และจิตใจมนุษย์ ผมดีใจที่คุณมาร่วมเดินทางในวันนี้ครับ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ เวทมนต์คือวิทยาศาสตร์ที่เรายังไม่เข้าใจ ในโลกยุคโบราณ การเกิดฟ้าผ่าอาจดูเหมือนความกรอดเกรี้ยวของเทพเจ้า การจุดไฟอาจดูเหมือนปาฏิหาริย์ แต่เมื่อมนุษย์เริ่มเรียนรู้ เริ่มสังเกต สิ่งเหล่านั้นก็กลายเป็นเพียงฟิสิกส์และเคมี แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงชายคนหนึ่ง ผู้ที่ทำให้เส้นแบ่งระหว่างเวทมนต์และวิทยาศาสตร์จางหายไป ชายผู้ถูกขนานนามในหน้าประวัติศาสตร์ว่า นักวิทยาศาสตร์วิปลาส แต่ในมหาศึกคนชนเทพ เขาคือตัวแทนของแสงสว่างแห่งปัญญา บุรุษผู้ประกาศก้องต่อหน้าเทพเจ้าว่า ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ มีเพียงวิทยาศาสตร์ที่เรายังไปไม่ถึงเท่านั้น นิโคลา เทสลา ชื่อนี้อาจทำให้คุณนึกถึงรถยนต์ไฟฟ้า หรือนึกถึงกระแสไฟสลับที่เราใช้กันอยู่ทุกบ้าน แต่ภายใต้ชื่อเสียงและความเป็นอัจฉริยะนั้น ซ่อนไว้ด้วยจิตใจที่เปราะบาง ความโดดเดี่ยว และความเจ็บปวดจากการถูกโลกหันหลังให้ ในศึกครั้งที่ แปด ของมหาศึกคนชนเทพ เทสลาไม่ได้เดินลงสนามเพื่อเอาชนะด้วยพละกำลัง แต่เขาลงมาเพื่อพิสูจน์ศักยภาพของการเรียนรู้ วันนี้เราจะไปแกะรอยสมองของอัจฉริยะผู้นี้ว่า อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้เขาสร้างดวงอาทิตย์บนพื้นโลกได้ และทำไมเขาถึงยิ้มได้ แม้ในวันที่ล้มเหลวที่สุด เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรากำลังจะเดินเข้าสู่ห้องทดลองแห่งจิตวิญญาณของเขากันครับ คู่ต่อสู้ของเทสลาในครั้งนี้ ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่คือเบลเซบับ เทพเจ้าแห่งแมลงวัน หรือจอมมารแห่งความมืดมิด การจับคู่นี้มีความหมายทางสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากครับ มันคือการปะทะกันของขั้วตรงข้ามที่สมบูรณ์แบบที่สุด เบลเซบับ ตัวแทนของความตายและความสิ้นหวัง ผู้ที่ปรารถนาจะทำลายล้างทุกสิ่งรวมถึงตัวเอง เขาเชื่อว่าชะตากรรมเป็นสิ่งที่กำหนดไว้แล้วและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ในขณะที่เทสลาคือตัวแทนของชีวิตและความหวัง ชายผู้เชื่อว่าอนาคตอยู่ในมือของเรา และมนุษย์สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ด้วยสมองสองมือ ในทางจิตวิทยา นี่คือการต่อสู้ระหว่างนิฮิลิซึม หรือลัทธิศูนยนิยม ที่มองว่าชีวิตไร้ความหมาย กับฮิวแมนิซึม หรือมนุษยนิยม ที่เชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ เทสลาไม่ได้มองเบลเซบับด้วยความเกลียดชัง แต่เขามองด้วยความสงสัยใคร่รู้ ราวกับมองโจทย์ฟิสิกส์ที่ยากที่สุดที่เขาต้องแก้ ความมืดมิดของเบลเซบับนั้นหนาวเหน็บและน่ากลัว แต่แสงสว่างของเทสลานั้นอบอุ่นและเจิดจ้า เมื่อเทสลาก้าวลงสู่สนาม สิ่งที่เขาพกมาด้วยไม่ใช่แค่ชุดเกราะ แต่เป็นปรัชญาที่บอกว่า ความไม่รู้คือความมืด และความรู้คือแสงสว่าง และเขากำลังจะเปลี่ยนสนามประลองที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ให้กลายเป็นห้องเรียนวิทยาศาสตร์ขนาดใหญ่
เพื่อจะเข้าใจแรงขับเคลื่อนมหาศาลของเทสลา เราต้องย้อนกลับไปมองอดีตของเขาครับ ในประวัติศาสตร์จริง และในอนิเมะ มีการกล่าวถึงเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกัน นั่นคือการสูญเสียพี่ชาย แดเนียล หรือเดน เทสลาในวัยเด็กนั้นมองพี่ชายเป็นฮีโร่ เป็นอัจฉริยะที่เก่งกว่าเขา แต่แล้วอุบัติเหตุจากการขี่ม้าก็พรากพี่ชายไปต่อหน้าต่อตา เหตุการณ์นั้นสร้างบาดแผลทางใจ หรือ trauma ที่รุนแรงให้กับเทสลา เขาโทษตัวเอง และรู้สึกว่าตัวเองต้องมีชีวิตอยู่ เพื่อสานต่อสิ่งที่พี่ชายทำไม่สำเร็จ ในทางจิตวิทยา นี่คือปมที่เรียกว่า survivor guilt หรือความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิต เทสลาพยายามถมช่องว่างในใจด้วยการทำงานหนัก เขาหมกมุ่นอยู่กับการควบคุมธรรมชาติ ควบคุมพลังงาน เพราะลึกๆแล้ว เขาอาจจะต้องการแก้ไขอดีตที่เขาควบคุมไม่ได้ ความตายของพี่ชายสอนให้เขารู้ว่าชีวิตมนุษย์นั้นเปราะบาง เขาจึงอุทิศชีวิตเพื่อสร้างเทคโนโลยีที่จะช่วยให้มนุษย์สะดวกสบายขึ้น ปลอดภัยขึ้น และก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายภาพ ไฟฟ้าที่เขาสร้างไม่ได้มีไว้แค่ให้แสงสว่าง แต่มันคือสัญลักษณ์ของการเอาชนะความกลัวในความมืดมิดที่พรากพี่ชายเขาไป
ชีวิตจริงของเทสลานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาคือมวยรองมาตลอดชีวิต เรื่องราวที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้น สงครามกระแสไฟฟ้า ระหว่างกระแสตรงของโทมัส เอดิสัน กับกระแสสลับของเทสลา เอดิสันคือนักธุรกิจผู้ยิ่งใหญ่ มีทั้งเงินทุนและสื่อในมือ ส่วนเทสลาเป็นเพียงนักประดิษฐ์สมถะที่เชื่อในความถูกต้องของทฤษฎี เขาถูกโจมตี ถูกใส่ร้ายว่ากระแสไฟของเขาอันตราย แต่เขาก็ไม่เคยย่อท้อ เขาพิสูจน์ด้วยการปล่อยกระแสไฟผ่านร่างกายตัวเองเพื่อแสดงความปลอดภัย ในอนิเมะได้นำจิตวิญญาณแห่งการไม่ยอมแพ้นี้มาขยายความ เทสลาบอกว่า ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่าอาย การหยุดเดินต่างหากคือความล้มเหลว เขาเคยถูกมองข้าม ถูกโกง และตายไปอย่างโดดเดี่ยวในโรงแรมเล็กๆ แต่สิ่งที่เขาไม่เคยสูญเสียไปเลยคือศรัทธาในมนุษย์ นี่คือ growth mindset หรือกรอบความคิดแบบพัฒนาได้ที่แข็งแกร่งที่สุด เทสลาไม่มองว่าเอดิสันเป็นศัตรู แต่มองว่าเป็นผู้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ ในการ์ตูนเราจะเห็นเหล่าขุนพลวิทยาศาสตร์ ทั้งไอน์สไตน์ นิวตัน และเอดิสัน มายืนเชียร์เทสลา นั่นคือภาพฝันที่สวยงาม ที่บอกว่าในโลกแห่งปัญญาไม่มีการแบ่งฝักฝ่าย มีเพียงเป้าหมายเดียวกัน คือความก้าวหน้า
หากสังเกตพฤติกรรมของเทสลาทั้งในประวัติศาสตร์และในเรื่อง เราจะเห็นความผิดปกติบางอย่าง เขาเกลียดเครื่องประดับมุก เขาต้องทำอะไรซ้ำๆเป็นจำนวนสามครั้ง เขาต้องคำนวณปริมาตรอาหารก่อนกิน สิ่งเหล่านี้คืออาการของโรคย้ำคิดย้ำทำหรือ โอ ซี ดี คนทั่วไปอาจมองว่าเขาเป็นคนบ้า เป็น mad scientist แต่ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมเหล่านี้คือกลไกการสร้างระเบียบในโลกที่วุ่นวาย สมองของเทสลาทำงานหนักตลอดเวลา มีภาพจินตนาการไหลเวียนเหมือนพายุ การกำหนดกฎเกณฑ์เล็กๆ น้อยๆ ช่วยให้เขามีสมาธิจดจ่อกับงานใหญ่ได้ ในอนิเมะ ความเป๊ะของเขากลายเป็นจุดแข็ง การคำนวณที่แม่นยำระดับทศนิยม การวางแผนที่ไม่มีข้อผิดพลาด ทำให้เขาสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่ซับซ้อนอย่างชุดเกราะออโตมาตอนได้ เทสลาไม่ได้มองว่าอาการทางจิตของเขาเป็นปมด้อย เขาอยู่กับมัน ใช้ประโยชน์จากมัน ความหมกมุ่นของเขาคือของขวัญที่ทำให้เขาเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น เขาเห็นคลื่นความถี่ เห็นแรงสั่นสะเทือน ในขณะที่คนอื่นเห็นเพียงความว่างเปล่า ความบ้าคลั่งกับอัจฉริยะ บางครั้งก็มีเส้นบางๆ กั้นอยู่เพียงนิดเดียว
เมื่อถึงเวลาต่อสู้ เทสลาไม่ได้ถือดาบหรือหอกเหมือนตัวแทนคนอื่น แต่เขาปรากฏตัวพร้อมกับกอนดุล วอลคิรีพี่สาวคนรอง ผู้มีฉายาว่าผู้ใช้เวทมนต์ แต่เทสลากลับบอกว่า ไม่ นี่ไม่ใช่มนต์ นี่คือวิทยาศาสตร์ การรวมร่างของเทสลากับกอนดุล เปลี่ยนร่างของเธอให้กลายเป็นซูเปอร์ออโตมาตอนเบต้า ชุดเกราะจักรกลที่ดูล้ำสมัย ราวกับหลุดมาจากหนังไซไฟ นี่คือสัญลักษณ์ของการผสานกันระหว่างจิตวิญญาณ วอลคิรี และปัญญา เทสลา ชุดเกราะนี้ไม่ใช่แค่เครื่องป้องกัน แต่มันคือห้องทดลองเคลื่อนที่ มันคือความฝันของเทสลาที่กลายเป็นจริง ในสมัยที่มีชีวิตอยู่ เขาฝันอยากสร้างพลังงานไร้สาย สร้างเครื่องบินที่บินขึ้นลงแนวดิ่ง ชุดเกราะนี้คือการรวบรวมพิมพ์เขียวในหัวของเขาทั้งหมดออกมาสร้างสรรค์ ที่น่าสนใจคือ กอนดุลเป็นวอลคิรีที่ดูเงียบขรึม และเข้าใจเทสลาอย่างดี เธอยอมเปลี่ยนตัวเองเป็นเครื่องจักร เพื่อตอบสนองความต้องการของชายผู้หลงใหลในกลไก นี่คือความไว้วางใจขั้นสูงสุด ระหว่างมนุษย์ผู้สร้างและธรรมชาติที่ถูกแปรรูป การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เทสลาเปิดฉากด้วยการสร้างอาณาเขตพิเศษที่เรียกว่า เรือนจำพลาสมา หรือ Gematria Zone พื้นที่ที่เขาสามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงและการเคลื่อนที่ได้ดั่งใจ การสร้างพื้นที่นี้สะท้อนถึงความต้องการลึกๆของมนุษย์ที่จะควบคุมสภาพแวดล้อม ในโลกภายนอก เรามักจะควบคุมอะไรไม่ได้ ฝนตก แดดออก ความเจ็บป่วย แต่ในโซนของเทสลาทุกอย่างเป็นไปตามกฎฟิสิกส์ที่เขาเขียนขึ้น เขาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ลอยตัวกลางอากาศ หลบหลีกการโจมตีของเบลเซบับได้อย่างพลิ้วไหว นี่ไม่ใช่การเหาะเหินเดินอากาศแบบหนังกำลังภายใน แต่เป็นการใช้หลักการต้านแรงโน้มถ่วงที่เขาเคยทฤษฎีไว้ เทสลากำลังสอนเทพเจ้าว่า กฎของจักรวาลนั้นเป็นกลาง มันไม่ได้เข้าข้างใคร แต่ใครที่เข้าใจกฎนั้นดีกว่า คนนั้นคือผู้ชนะ เขาเปลี่ยนสนามประลองให้กลายเป็นกระดานหมากรุกที่เขาเป็นคนวางหมาก และเบลเซบับก็ต้องเต้นไปตามจังหวะที่เขากำหนด
ในระหว่างการต่อสู้ มีฉากที่เหล่าผู้ชมที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ในอดีตต่างตื่นเต้นกับเทคโนโลยีของเทสลา เอดิสัน กาลิเลโอ นิวตัน พวกเขาไม่ได้อิจฉา แต่พวกเขากำลังจดบันทึก กำลังวิเคราะห์ นี่คือแก่นแท้ของวิทยาศาสตร์ครับ วิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของฮีโร่คนเดียว แต่มันคือการส่งไม้ต่อ ความรู้ของคนรุ่นก่อนเป็นฐานให้คนรุ่นใหม่ เทสลาบอกเสมอว่าสิ่งที่เขาทำได้ ไม่ใช่เพราะเขาเก่งคนเดียว แต่เพราะเขายืนอยู่บนบ่าของยักษ์ใหญ่ในอดีต ต่างจากเทพเจ้าที่พลังมักจะเป็นของเฉพาะตัว ตายไปก็หายไป แต่วิทยาศาสตร์นั้นเป็นอมตะ สูตรคณิตศาสตร์ที่เขียนเมื่อพันปีก่อน ยังคงเป็นจริงในวันนี้ เทสลาจึงประกาศว่า มนุษยชาติจะไม่มีวันพ่ายแพ้ ตราบใดที่เรายังไม่หยุดเรียนรู้ แนวคิดนี้คือ collective intelligence หรือปัญญารวมหมู่ เทสลาไม่ได้สู้ในนามของตัวเอง แต่เขาสู้ในนามของภูมิปัญญาที่สะสมมาตลอดประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เขาคือกุญแจดอกสุดท้ายที่จะไขประตูแห่งความเป็นไปได้
อาวุธหลักของเทสลาคือเทสลาคอยล์หรือขดลวดเทสลา อุปกรณ์ที่สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้ามหาศาล ในอนิเมะมันถูกติดตั้งไว้ที่แขนทั้งสองข้าง เพื่อปล่อยหมัดพลาสมาพัลส์ทุกครั้งที่เขาปล่อยหมัด มันไม่ใช่แค่การทำลาย แต่มันคือการปล่อยพลังงานสำหรับเทสลาไฟฟ้าคือชีวิต คือชีพจรของจักรวาล เขาหลงไหลในไฟฟ้าเหมือนเด็กที่หลงไหลของเล่น เขามักจะตะโกนว่า ไม่ใช่ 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 no nine no เมื่อการทดลองยังไม่ได้ผล และตะโกนว่า ใช่แล้ว เมื่อเขาค้นพบคำตอบ พลังงานของเขาเปี่ยมล้น จนทำให้เบลเซบับที่เย็นชา เริ่มรู้สึกรำคาญ และเริ่มรู้สึกถึงความร้อนรุ่ม เทสลากำลังบอกเราว่า พลังงานที่ดีที่สุด คือพลังงานแห่งความกระตือรือร้น หรือ passion ถ้าเราทำสิ่งที่รัก เราจะมีพลังงานไม่มีวันหมด เหมือนขดลวดที่เหนี่ยวนำไฟฟ้าได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีกระแสไฟไหลผ่าน จุดเปลี่ยนสำคัญคือเมื่อเทสลาใช้ท่าไม้ตาย เทสลาวาร์ป หรือการเคลื่อนย้ายมวลสารในพริบตา ในทางทฤษฎีฟิสิกส์ การวาร์ปเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากและอันตรายสุดขีด แต่เทสลากล้าที่จะทำ การวาร์ปแต่ละครั้งต้องแลกมาด้วยการใช้พลังงานมหาศาลของขดลวดเทสลาและสร้างภาระให้กับร่างกายอย่างหนัก นี่คือสัจธรรมของเทคโนโลยี ทุกความสะดวกสบายย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ เทสลารู้ดีว่าเขามีขีดจำกัด เขาใช้ท่านี้ได้เพียงไม่กี่ครั้ง แต่นั่นก็เพียงพอที่จะสร้างความตื่นตระหนกให้กับเทพเจ้า การที่มนุษย์สามารถหายตัวจากจุดหนึ่งไปโผล่อีกจุดหนึ่งได้ มันคือการท้าทายอำนาจของพระเจ้าโดยตรง มันสะท้อนถึงประวัติศาสตร์การแพทย์และการทดลอง นักวิทยาศาสตร์หลายคนต้องเสี่ยงชีวิต สูดดมสารเคมี ทดลองกับตัวเองเพื่อให้ได้ยารักษาโรค เทสลาในขณะนั้นก็ไม่ต่างกัน เขาเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อพิสูจน์ทฤษฎี
เบลเซบับเริ่มเอาจริง เขาใช้ท่าเคออสหรือความโกลาหล พลังสั่นสะเทือนที่รุนแรงจนทำลายล้างได้ทั้งสนาม นี่คือตัวแทนของภัยพิบัติของสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แต่เทสลาไม่ถอย เขาใช้พลังทั้งหมดสร้างเกราะป้องกันและสวนกลับ บทสนทนาระหว่างทั้งสองคนในช่วงนี้ช่างน่าประทับใจ เบลเซบับถามว่าทำไมเจ้าถึงไม่ยอมแพ้ทั้งที่รู้ว่าสู้ไม่ได้ เทสลาตอบด้วยรอยยิ้มว่า เพราะการยอมแพ้ไม่มีอยู่ในพจนานุกรมของวิทยาศาสตร์ เทสลาพยายามชี้ให้เบลเซบับเห็นว่า แม้แต่ความตายที่เบลเซบับปรารถนา ก็สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ และความเจ็บปวดที่เบลเซบับมีก็สามารถเยียวยาได้ เทสลาไม่ได้มองเบลเซบับเป็นปีศาจ แต่มองเป็นคนไข้ที่ต้องการการรักษา
นี่คือความเมตตาของผู้ทรงปัญญา เขาไม่ได้ต้องการฆ่าศัตรู แต่ต้องการเปลี่ยนใจศัตรู เทสลาเชื่อว่าความเข้าใจจะนำมาซึ่งสันติภาพไม่ใช่ความรุนแรง เมื่อการต่อสู้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย แขนข้างหนึ่งของเทสลาขาดสะบั้น พลังงานใกล้หมด แต่สมองของเขายังคงแล่นเร็วปรูดปราด เขายังคงคิดหาวิธีชนะ เขายังคงคำนวณมุมองศา ภาพนี้สอนใจเราได้ดีมากครับ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วยังคิดต่อ เทสลาบอกว่า ในพื้นที่ เก้าจุดหกสาม คูณ เก้าจุดหกสาม เมตรนี้ ทุกอย่างเป็นไปได้ เขาไม่ยอมรับคำว่า ทางตัน สำหรับนักวิทยาศาสตร์ ทางตันคือจุดเริ่มต้นของการค้นพบเส้นทางใหม่ เขาพร้อมที่จะลองเสี่ยงครั้งสุดท้าย ด้วยการวาร์ปแขนตัวเองไปพร้อมกับพลังหมัด เพื่อสร้างการโจมตีที่คาดไม่ถึง ความกล้าบ้าบิ่นนี้มาจากความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดหัวใจ หรือ self efficacy เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาคิดมานั้นถูกต้อง และแม้ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไร เขาก็จะไม่เสียใจที่ได้ลอง
ในที่สุด การปะทะกันครั้งสุดท้ายก็จบลง มือของเบลเซบับแทงทะลุหัวใจของเทสลา เทพเจ้าเป็นฝ่ายชนะ มนุษย์เป็นฝ่ายแพ้ เสียงเชียร์เงียบกริบ แต่เดี๋ยวก่อน ดูที่ใบหน้าของเทสลาสิครับ เขาไม่ได้ร้องไห้ เขาไม่ได้โกรธ เขากลับยิ้มและพูดประโยคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดออกมา มนุษยชาติเอ๋ย จงเงยหน้าขึ้น วิทยาศาสตร์นั้นคือการก้าวเดินไปข้างหน้าเสมอ เทสลาไม่ได้แพ้ ร่างกายเขาพังทลายก็จริง แต่เจตจำนงของเขาได้ถูกส่งต่อไปแล้ว เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า มนุษย์สามารถไล่ต้อนเทพเจ้าได้ เขาได้จุดประกายไฟในใจของผู้ชมทุกคน การตายของเขาไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงข้อมูลชุดใหม่ ข้อมูลที่บอกว่า เราเกือบชนะแล้ว ครั้งหน้าเราจะทำได้ดีกว่านี้ นี่คือจิตวิญญาณของนักวิจัยที่แท้จริง
เทสลาสลายกลายเป็นละอองแสงไปพร้อมกับกอนดุล แต่สิ่งที่เขาเหลือไว้คือความหวัง เบลเซบับเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส และที่สำคัญคือ บาดแผลทางใจของเบลเซบับได้รับการเยียวยาบ้างแล้ว จากการที่ได้เจอกับคนที่มีแสงสว่างเจิดจ้าขนาดนี้ ในประวัติศาสตร์จริง เทสลาตายจากไปพร้อมกับหนี้สินและกองกระดาษงานวิจัย แต่โลกทุกวันนี้หมุนได้ด้วยสิ่งประดิษฐ์ของเขา วิทยุ รีโมทคอนโทรล มอเตอร์ ระบบส่งไฟฟ้า เราทุกคนกำลังใช้ชีวิตอยู่บนมรดกที่เขาทิ้งไว้ อนิเมะเรื่องนี้ช่วยคืนความยุติธรรมให้กับเขา ช่วยฉายภาพให้เห็นว่าเขาไม่ใช่คนบ้า แต่เป็นผู้เสียสละที่ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ยอมแบกรับความโดดเดี่ยวเพื่อให้โลกสว่างไสว
เราได้เรียนรู้ว่า การเป็นอัจฉริยะไม่ได้หมายความว่าต้องสมบูรณ์แบบ เทสลามีข้อบกพร่อง มีความกลัว มีความแปลกแยก แต่เขาก็ใช้สิ่งเหล่านั้นสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงามที่สุดออกมา
เดินทางมาถึงบทส่งท้ายกันแล้วครับ เรื่องราวของนิโคลาเทสลาในมหาศึกคนชนเทพ บอกอะไรกับเรา มันบอกว่าเวทมนต์ที่แท้จริงอยู่ในสมองและสองมือของเรา มันบอกว่าความล้มเหลวคือก้าวบันไดสู่ความสำเร็จ และมันบอกว่าแม้ในวันที่มืดมนที่สุด วิทยาศาสตร์และความรู้จะเป็นแสงนำทางให้เราเสมอ คุณผู้ฟังครับ หากวันนี้คุณกำลังเจอปัญหาที่แก้ไม่ตก กำลังรู้สึกท้อแท้กับการทดลองของชีวิต ขอให้นึกถึงคำพูดของเทสลา จงเดินต่อไป อย่ายอมจำนนต่อโชคชะตา เพราะอนาคตเป็นสิ่งที่เขียนขึ้นใหม่ได้เสมอ เทสลาอาจจะข้ามเวลามาอ่านใจเราได้ไม่จริง ๆ แต่ความคิดของเขาได้ข้ามกาลเวลามาเป็นแรงบันดาลใจให้เราแล้ว มาร่วมกันสานต่อเจตนารมณ์ของเขา ด้วยการไม่หยุดตั้งคำถาม และไม่หยุดเรียนรู้ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางข้ามเวลาและอ่านใจไปกับเราในซีรีส์พิเศษนี้ หวังว่าไฟแห่งปัญญาของเทสลาจะสว่างไสวในใจคุณ สำหรับวันนี้รายการ Mind and Timeline ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ